วันนี้สวนสวนสาธารณะเงียบเป็นพิเศษ เครื่องให้อาหารแมวเครื่องใหม่ เอี่ยมหลายอันตั้งอยู่ริมถนนตรงจุดที่หญิงสาวจำได้
เอ๊ะ ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่ฉันเจอกับหุ่นยนต์คลั่งนั่นหรอ ทำไมมันถึงเปลี่ยนเป็นเครื่องให้อาหารแมวมาอยู่ตรงนี้แทนล่ะ ทั้งที่ฉันกับอาริต้าก็ได้ทำลายหุ่นยนต์ไปจำนวนหนึ่งแล้ว แต่ทำไมมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลยล่ะ หืม คนคนนั้น คุณผู้ตรวจสอบนี่
ชายหนุ่มกำลังจดจ่ออยู่กับการเติมอาหารแมวให้เครื่องให้อาหาร สุสนาค่อยๆเดินมาหาเขาจากด้านหลังอย่างเงียบๆ
คุณผู้ตรวจสอบ
อ้าว เธอก็คือเด็กที่เจอกันเมื่อวานนี้ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า
ขอโทษที่มารบกวนเวลาทำงานนะคะ ฉันแค่อยากจะถามว่า เครื่องให้อาหารแมวแถวนี้ คุณเป็นคนมาเปลี่ยนใหม่เหรอ
เขาชำเลืองมองกลับไปที่เครื่องให้อาหารที่อยู่ด้านหลังและแสดงสีหน้างุนงง มีคนมาเปลี่ยนเครื่องให้อาหารแมวเหรอ ฉันแน่ใจหรือเปล่า เธอไม่ใช่สิ เธอแน่ใจหรือเปล่า ฉันเป็นคนมาเติมอาหารแมวทุกวัน ฉันว่าพวกมันก็ยัง
คุณผู้ตรวจสอบเป็นคนดูแลเครื่องให้อาหารแมวทั้งหมดในเมืองเลยเหรอ แบบนี้ไม่เหนื่อยแย่เหรอ
อืม ใช่แล้ว แต่เพื่อเจ้าตัวเล็กเหล่านี้ถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสุข
งั้นใครกันนะที่
เอ๊ะ เธอคงไม่ได้อยากเป็นผู้ตรวจสอบเครื่องให้อาหารแมวอาหารหรอกนะ อย่าแม้จะคิดเชียว เพราะนี้เป็นงานที่มีการแข่งขันสูงมากๆ ยังไม่ทันที่สุสนาจะได้พูดอะไรออกไป ชายคนนั้นก็นึกขึ้นได้ และตัดบทเธอด้วยความตระหนก
การแข่งขัน
โอ้ ป่านนี้แล้ว ฉันยังมีอีกหลายเครื่องเลยที่ยังไม่ได้ไปเติม ฉันจะปล่อยให้เจ้าตัวเล็กเหล่านั้นหิวได้อย่างไร ฉันต้องไปก่อนนะ สุสนาทยังไม่ทันได้ตอบอะไร คุณผู้ตรวจสอบก็สะพายกระสอบอาหารแมวแล้วเดินออกไปพร้อมกับฮัมเพลงไปด้วย
เขาดูตื่นตระหนก และเขาก็เป็นคนเดียวที่ดูแลเครื่องให้อาหารตั้งมากมายขนาดนี้ มันน่าแปลกมากเลย คงไม่ใช่ ฉันเดาถูกจริงด้วย เครื่องให้อาหารเหล่านี้มีสัญลักษณ์ของอัศวินเหมียวจริงๆ
เธอได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เครื่องให้อาหารที่อยู่ข้างหน้าเธอเริ่มสั่นสะเทือน ผิวโลหะชั้นนอกของพวกมันแตกออกจากกันและเปลี่ยนรูปร่างอื่นท่ามกลางเสียงคำราม
ว้า มัน ไม่สิ พวกมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์อีกแล้ว ฉัน ฉันต้องทำยังไงดีเนี่ย
สุสนาทระวัง
เอ๊ะ ทาริต้า ดีใจจัง
หุ่นยนต์พวกนี้มันสูญเสียการควบคุมเหรอ เดี๋ยวฉันจะจัดการพวกมันเอง
ใช่ค่ะ ฉันจะช่วยเอง
มาลุยกันต่อ หลบ หลบ แป๊บหนึ่ง ระเบิด เรียบร้อย
เฮ้ย ทำไมเครื่องให้อาหารอันใหม่ถึงได้แข็งแกร่งกว่าเมื่อวานอีกล่ะ
ซูซานัสมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเครื่องให้อาหารในเมืองถึงกลายเป็นหุ่นยนต์ได้
เออ เรื่องมันเริ่มจากเมื่อวาน
สุสนะสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ลิต้าฟัง แบบนี้ก็หมายความว่าเมื่อคืนเธอ น้องเหมียวและอันวิต้าต่างก็เห็นเครื่องให้อาหารแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะท่านลิต้า ที่ไม่ได้รายงานเรื่องนี้ให้ทุกคนทราบ
ไม่เป็นไร เมื่อคืนมันดึกมากแล้ว สุสนาทรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าค่อยรายงานพวกเราก็เป็นเรื่องปกติ ว่าแต่วันนี้เธอเห็นน้องเหมียวกับสแตนหรือยัง
ยังเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
วันนี้หลังจากเตรียมอาหารเช้าเสร็จ ฉันก็ไปปลุกน้องเหมียวที่ห้อง แต่ห้องของเธอกลับว่างเปล่า และเตียงของสแตนก็เช่นกัน มีเพียงกระดาษโน้ตที่เหมือนจะยังเขียนไม่เสร็จอยู่ตรงนั้นหนึ่งใบ ลิต้าขี้กระดาษโน้ตในมือออกให้เธอดู พี่สุสนาทพี่อันวิต้า ฉันรู้ความลับของอัศวินเหมียวแล้ว เมื่อคืนฉันเห็นว่าในเครื่องอาหาร อ๋อไม่ใช่ เมื่อคืนฉันเห็นว่าในเครื่องให้อาหารมี ดูเหมือนว่าจะถูกขัดจังหวะด้วยอะไรบางสิ่ง การเขียนของเธอจึงหยุดอยู่แค่ตรงนั้น
น้องเหมียวกับสแตนหายไปงั้นเหรอ เมื่อวานฉันกับอวิต้าเป็นคนไปส่งพวกเขาที่ห้องเองแท้ๆ
ใช่ ตามหาทั่วห้องทั่วที่พักแล้วแต่ก็ยังไม่เจอ เด็กคนนี้มีนิสัยช่างสอดแนมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ขนาดฉันยังไม่ทันได้สังเกตเลยว่าเธอหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
มันจะเกี่ยวข้องกับอัศวินเหมียวไหม
เอ๋ สุสนาทเธอหมายถึงอัศวินเหมียวที่อยู่ในตำนานเหรอ
ใช่ ก็ในกระดาษโน้ตของน้องเหมียว เขียนบอกเกี่ยวกับอัศวินเหมียว และเมื่อวานพวกเราก็ได้ยินชาวบ้านพูดถึงเรื่องบทลงโทษของอัศวินเหมียวด้วย บนเครื่องให้อาหารเหล่านี้ก็มีสัญลักษณ์ของอัศวินเหมียว อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าอัศวินเหมียวเนี่ยจับตัวพวกเขาไป เพราะพวกเขาทำเครื่องให้อาหารพังไปมากมาย ไม่สิไม่สิ ตำนานของชาวบ้านจะกลายเป็นเรื่องจริงได้ยังไง ท่านลิต้าอย่าถือสาฉันเลยนะคะ
ฉันรู้สึกว่ามันก็เป็นไปได้นะ เพราะทุกอย่างของเมืองนี้ก็เริ่มต้นมาจากตำนานนี้
จริงด้วย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเมืองเมืองนี้จะรักแมวได้ขนาดนี้
แต่ว่าเครื่องให้อาหารเหล่านี้จะถูกจัดร่างโดยอัศวินเหมียวหรือไม่ เรื่องราวมันจะชักจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆแล้ว เธอมีเบาะแสอื่นๆอีกไหม
สิ่งที่ฉันรู้ก็มีเพียงเท่านี้เองค่ะ ฮ่าย รู้แบบนี้เมื่อกี้ฉันน่าจะถามคุณผู้ตรวจสอบให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เขาต้องรู้เรื่องนี้แน่ๆ
หืม คุณผู้ตรวจสอบ เขาเป็นใครเหรอ
ฮะ ท่านลิต้าไม่เคยเห็นเขาเหรอ เขาคือผู้ดูแลเครื่องให้อาหารทุกเครื่องในเมืองนี้ ฉันไม่คิดว่าจะมีใครที่รู้จักเครื่องให้อาหารได้ดีกว่าเขาแล้ว
อืม ฉันไม่เคยเจอเขา แต่เขาดูแลเครื่องให้อาหารทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวเหรอ ฟังดูมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ถ้าตามหาเขาเจอก็คงจะดี บางทีเขาอาจจะมีเบาะแสเกี่ยวกับอัศวินเหมียวก็ได้
เขาเพิ่งจากไปเมื่อกี้ด้วยท่าทางเร่งรีบ แต่ว่าพวกเราก็สามารถลองไปถามชาวบ้านแถวนี้ดูได้ เผื่อบางทีพวกเขาอาจจะเห็นคุณผู้ตรวจสอบก็ได้นะคะ
อืม งั้นฉันเดี๋ยวไปรายงานสถานการณ์ให้สำนักงานใหญ่ทราบก่อน และฉันจะตามไปที่ดูที่จัดจัตุรัส
ได้เลยค่ะ
ซูซานาตกับลิต้าเดินมาถึงจัตุรัสของเมือง แต่กลับเห็นว่าเมืองเหมียวที่ปกติมีแต่ความเงียบสงบ วันนี้กลับเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีหุ่นยนต์จำนวนนับไม่ถ้วนเดินอยู่บนท้องถนน และล้อมผู้คนเอาไว้ ทันใดนั้นก็มีร่างที่คุ้นเคยวิ่งเข้ามา
ซูซาน่า ทาริต้า ขอโทษด้วยที่ฉันมาสาย
อันวิต้า เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่
เมื่อกี้ฉันกำลังหาข้อมูลของเครื่องให้อาหารในห้องปฏิบัติงาน และได้ยินเสียงสถานการณ์ของที่นี่ก็เลยรีบมาดู แต่ไม่คิดว่ามันจะเลวร้ายขนาดนี้ แล้วพวกคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อันวิต้า น้องเหมียวกับสแตนหายไป พวกเรากำลังออกตามหาพวกเขาอยู่
เมื่อวานพวกเราไปส่งเขาที่ห้องแล้วไม่ใช่เหรอ มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อคืนทุกคนต่างก็นอนในห้องของตัวเอง แต่พอตอนเช้า พวกเขาก็หายไปแล้ว เหลือไว้เพียงแค่กระดาษโน้ตแผ่นเดียวเอง
น้องเหมียวจะต้องแอบหนีออกมาอีกแล้วแน่ๆ ตอนนี้สถานการณ์ในเมืองเหมียวมันอันตรายมาก พวกเธอไปอยู่ที่ไหนกันน่ะ
อันตรายที่ว่าเธอหมายถึงการที่มีหุ่นยนต์ปรากฏขึ้นในเมืองใช่ไหม
ใช่แล้วทาริต้า หุ่นยนต์เหล่านี้ปลอมตัวเป็นเครื่องให้อาหาร พวกเราค้นพบเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืม สุสนาทบอกเรื่องนี้กับฉันแล้ว
ว้า หุ่นยนต์เหล่านี้มองเห็นพวกเราแล้ว พวกมันกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
สุสนาทอันวิตรารีบหยุดมันไว้ก่อน
ได้เลย อย่ากลัว ซูซาน่า อย่ากลัว เธอเคยเผชิญหน้ากับหุ่นยนต์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ห้ามเป็นตัวถ่วงเด็ดขาด
ซูซาน่ายังจำแผนของเราเมื่อคืนได้ไหม
มา
วันนี้ฉันเอาเครื่องรบกวนสัญญาณขนาดจิ๋วมาด้วย
รอบคอบดีมากอามิต้า แต่ระยะของมันน่าจะค่อนข้างจำกัดสินะ
ระยะและพลังงานค่อนข้างจำกัด เธอจึงต้องใช้งานในจังหวะที่เหมาะสม แต่ฉันเชื่อว่าเธอทำได้
ก็ได้ ฉันจะลองดู
เป็นอัมพาต มาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยโอ้โอ้ดีดีไม่เป็นไร
踊りましょう。音楽が鳴りやむまで。
ระเบิด บอสมาแล้วเหรอ เล่นท่าอีกรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดุดุดุเฮ้ย ดุดุมาก โอ้โห ตีไม่พักเลย หลบ หลบ ลาหุงก่อแล้วเหรอ
準備はいいですか？リズムに合わせましょう。
แตกซะ
ซูซาน่าเก่งมาก การต่อสู้ของเธอเก่งขึ้นทุกวัน สุดยอดไปเลย
<laughs> ต้องขอบคุณอวิต้านะที่คอยช่วยเหลือฉัน มีทั้งท่านลิต้าแล้วก็อวิต้าอยู่ด้วย ฉันก็ไม่กลัวอะไรแล้ว
ทั้งสองคนทำงานประสานกันได้ดีมาก เมื่อต้องต่อสู้ ต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักมาแน่ๆเลยใช่ไหม
ก็ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่ค่ะ เพียงแต่ว่าบางครั้งศัตรูในห้องฝึกซ้อมมันก็แข็งแกร่งเกินไป
เราคนเดียวเอาชนะมันไม่ได้ เลยต้องร่วมกันต่อสู้
แบบนี้เองหรอกเหรอ จริงๆก็มันก็ถือว่าเป็นวิธีการฝึกซ้อมที่ดีวิธีหนึ่งนะ
ขอเพียงแค่ให้มีความคืบหน้า ไม่ว่าจะวิธีไหนพวกเราก็จะลองดูค่ะ
ใช่ อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้กันแน่ ว่าเราไปดูชาวบ้านก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เอาล่ะ ไปกันเถอะ ทั้งสามคนเดินเข้าไปใกล้ชาวบ้านที่ถูกหุ่นยนต์ล้อมไว้ในเมื่อสักครู่ พวกเราไม่ได้ถูกพนักการใดๆ แต่พวกเขายังนั่งอยู่ในที่เดิมด้วยใบหน้าที่แสนเศร้า
ทุกคนไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม
ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ทุกคนรีบไปหาที่ปลอดภัยก่อนเถอะ
แย่แล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว เป็นเพราะยายเด็กซนคนนั้นแท้ๆ อัศวินเหมียวโกรธพวกเราแล้ว หายนะกำลังจะมาแล้ว พวกเราจะไปที่ไหนกันได้
เด็กซน ฟังดูเหมือนเป็นคนที่เรากำลังตามหาอยู่เลย
ทุกคนกำลังพูดถึงเด็กผู้หญิงที่มีผมสีขาวใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ เพราะเธอนั่นแหละ เช้านี้ที่ตรงหน้าร้านเกม เธอเปิดฝาเครื่องให้อาหารแมวออก แล้วดึงแมวที่กำลังกินอาหารข้างในออกมา ใช่แล้วใช่แล้ว เธอยังวิ่งไล่ตามแมวที่วิ่งหนีนั่นไปอีก ระหว่างทางก็ทำลายเครื่องให้อาหารไปหลายต่อหลายเครื่องด้วย แมวหลายตัวตกใจกลัวเธอ ตอนแรกพวกเราก็จะออกมาปลอบพวกมัน แต่ก็พบว่าพวกมันวิ่งหนีไปกันหมดอีกแล้ว และเครื่องให้อาหารหลายเครื่องก็เริ่มแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์
ขออภัยด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้น ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องลำบากไปด้วยเลย พวกเราจะจัดการเรื่องนี้เอง แต่ขอถามหน่อยแมวที่ทุกคนเห็น คือแมววิเชียรมาศสีขาวใช่ไหม
ใช่ แมวตอนนั้นดูเหมือนจะได้รับการดูแลเป็นที่ดีมาก อ้วนจ้ำม่ำ แต่ไม่เงอะงะ มันวิ่งไม่ยอมหยุดเลย
นั่นต้องเป็นสแตนแน่ๆ พวกคุณยังจำได้ไหมว่ามันวิ่งไปทางไหน
หลังจากเครื่องให้อาหารพังไปหลายตัว เธอก็วิ่งหนีไปพร้อมกับแมว เด็กคนนั้นถึงแม้จะตัวเล็ก แต่เธอวิ่งเร็วมากๆ พวกเราตามเธอไม่ทันกันเลย ฉันเห็นว่าพวกเขาวิ่งไปทางเขตเมืองเก่านะ
เอ๊ะ เมืองเหมียวมีเขตเมืองเก่าด้วยเหรอ มันอยู่ตรงไหน
เรื่องนี้ฉันเคยเจอในข้อมูล เดิมทีเมืองเหมียวเป็นเมืองร้างๆเมืองหนึ่ง ตำแหน่งที่เราอยู่ในปัจจุบันเป็นเมืองที่ได้รับการพัฒนาแล้ว และรอบๆเมืองนี้ก็ยังมีเขตเมืองเก่าที่กำลังพัฒนา น่าจะเป็นที่นั่นใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้องแล้ว เมืองเหมียวรุ่งโรจน์ขึ้นมาได้ เพราะพรจากแมว ตอนนี้มีคนทำร้ายแมว เมืองเหมียวจะต้องได้รับบทลงโทษ ได้รับการลงโทษอย่างแน่นอน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ชาวบ้านก็พากันลุกขึ้นและล้อมพวกเราไว้อีกครั้ง
เอ๊ะ พวกคุณจะทำอะไร มีอะไรก็ค่อยๆพูดกันดีๆก็ได้
ใช่แล้ว ใจร้อนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เดี๋ยวรอเราพบน้องเหมียว เราจะรีบแจ้งให้ทุกคนทราบ
ทุกๆคนใจเย็นๆกันก่อน ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจริงๆ พวกเราจะทำการตรวจสอบให้ละเอียด เพราะเด็กคนนั้นสร้างความวุ่นวายขึ้น และมีหุ่นยนต์ปรากฏขึ้นมากมาย แมวในเมืองเหมียวก็หลบกันหมด ไม่แน่อาจจะหนีไปที่อื่นแล้วก็ได้ ถ้าพวกแมวเหมียวหนีไปที่อื่นจริงๆ พวกเราจะอยู่กันยังไง <laughs> ฉันเคยให้อาหารแมวในสวนทุกเช้า ถ้าไม่ได้เจอทุกวัน ฉ-ฉันคง ในขณะที่พูดชาวบ้านก็โกรธเกรี้ยว แล้วก็เริ่มกลายเป็นคร่ำครวญ ร้องไห้จนน้ำตาไหลอาบแก้มของเขา
ทุกคนใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องกังวลไป เรื่องที่พวกเรากำลังทำการตรวจสอบเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้ และพวกเราก็พบเงื่อนงำบางอย่างเกี่ยวกับที่มาของหุ่นยนต์เหล่านี้ด้วย หุ่นยนต์และเครื่องให้อาหารเหล่านี้ล้วนมีสัญลักษณ์ของอัศวินเหมียวอยู่ พวกคุณรู้หรือเปล่าว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันยังไง
เรื่องนี้ ฉันไม่รู้จริงๆ แต่มีคนบอกว่าพวกมันเป็นของขวัญจากอัศวินเหมียว และอยู่ที่นั่นตั้งแต่เมืองเหมียวเริ่มก่อสร้างขึ้น ใช่แล้วใช่แล้ว เครื่องให้อาหารแมวเหล่านี้ได้รับการดูแลจากคุณผู้ตรวจสอบ พวกเราเลยไม่ค่อยได้สนใจอะไร ฉันจำได้ว่าคุณผู้ตรวจสอบคือคนที่บริจาคเครื่องให้อาหารกับเมืองเหมียวนี้
คุณผู้ตรวจสอบอีกแล้วเหรอ ทุกคนรู้จักผู้ตรวจสอบดีไหม เขาเป็นคนยังไงเหรอ
คุณผู้ตรวจสอบเป็นคนที่ใจดีมากคนหนึ่ง ฉันได้ยินว่าเขาประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในที่อื่นๆ แต่ที่กลับมาที่นี่ก็เพื่อมาหาเจ้าแมวเหมียวเหล่านี้ แม้เดิมทีเมืองเหมียวของเราก็จะมีประเพณีการอยู่ร่วมกันกับแมวอยู่แล้ว แต่เขาเองก็เป็นคนที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นเมืองเหมียวอย่างในทุกวันนี้ใช่แล้ว พวกเขาชวนให้พวกเราสร้างเมืองเหมียวให้เป็นบ้านที่น่าอยู่ของน้องแมว เขาให้เงินทุนในการสร้างเมืองขึ้นมา และบริจาคเครื่องให้อาหาร หลังจากนั้นอัศวินเหมียวก็ต้อนแมวของเขามาที่เมืองเหมียวนี้
แสดงว่าคุณผู้ตรวจสอบเป็นคนติดตั้งเครื่องให้อาหาร และอัศวินเหมียวในตำนานก็ปรากฏตัวขึ้นในเมืองในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน
ถ้าให้พูดให้ถูกก็คือ ตำนานของอัศวินเหมียว เป็นที่กล่าวขานกันมา เป็นที่กล่าวขานกันมากขึ้น หลังจากที่เมืองเหมียวรุ่งโรจน์แล้ว พวกเธอกำลังจะบอกว่าอัศวินเหมียวมีความเกี่ยวข้องกับคุณผู้ตรวจสอบเหรอ
หากตำนานของอัศวินเหมียวปรากฏขึ้นหลังจากคุณผู้ตรวจสอบมาที่นี่ ดังนั้นเขาอาจจะเป็นอัศวินเหมียวก็ได้
เรื่องนี้พวกเราเองก็ไม่แน่ใจ แต่อย่างไรก็ตาม คุณผู้ตรวจสอบจะไม่ทำร้ายเมืองเหมียวแน่นอน
แต่เนื่องจากเขาเป็นคนสร้างเมืองเหมียวขึ้นมาใหม่ บางทีเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าทำไมเครื่องให้อาหารถึงเปลี่ยนไป ถ้าหากเขาเจอก็คงดี วันนี้ฉันเจอเขาที่สวนสาธารณะด้วย แต่ท่าทางของเขาดูรีบร้อนมาก ตอนนี้ฉันก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนเหมือนกัน
ถ้าเขาไม่มาดูแลเครื่องให้อาหาร เขาก็ต้องอยู่ในเขตเมืองเก่า เพราะที่นั่นยังมีแมวจรจัดอยู่ เขาจึงต้องไปดูแลพวกมันบ่อยๆ
อันวิต้า ท่านลิต้า พวกเราไปที่นั่นกันเถอะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็บอกว่าน้องเหมียวกับสแตนน่าจะอยู่ที่นั่น พวกเรารีบไปดูเถอะ
กรุณารอสักครู่
คุณอยากให้เราช่วยเมืองเหมียวใช่ไหม วางใจเถอะ ไว้ให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง
ไม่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  พวกเราเชื่อมั่นในความสามารถของพวกเธอ แต่มันยังมีเครื่องให้อาหารจำนวนไม่น้อยที่หลงเหลืออยู่ ถ้ามันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์หลังจากที่คุณจากไป พวกเราเกรงว่าพวกเราจะรับมือไม่ไหว ไม่ต้องกังวลไป ฉันรายงานสถานการณ์ของที่นี่ให้ไปที่ศูนย์บัญชาการชิกซอว์แล้ว แล้วตอนนี้หน่วยสนับสนุนกำลังจะเดินทางมา ชิกซอว์ที่แท้พวกเธอก็เป็นคนของชิกซอว์นี่เอง ดีเลย แบบนี้ก็รบกวนด้วยนะ
สมแล้วที่เป็นท่านลิต้า เธอมีวิธีแก้ปัญหาเตรียมรอก่อนที่ทุกคนจะถามซะอีก
ตอนนี้พวกเรามุ่งหน้าไปที่เขตเมืองเก่าตามที่ซูซานะและอันวิต้าคาดการณ์กันไว้เถอะ ฉันติดต่อท่านดูรันด้าไว้แล้ว เราจะไปเจอกันที่เขตเมืองเก่า
รับทราบ อาวิต้าจะสแตนด์บายอยู่ตลอดเวลา
ฉันก็พร้อมแล้ว
เอาล่ะ ไปกันเถอะ